ช่วยช่วยแม่ไข่ไข่โอ้เอ้าไม่จะใครผากวะ
มือสังหารครับมือสังหารโอ้ย
แจ็คไหลอย่างเงี้ยใครผากวะ
แจกไปเลยแจ็ค
ไหลเนี่ยน่ะข้างกะมาละเดี๋ยวมึงดูนี่มีบ่ล่ะมีล่ะ เขาว่าเขา
ไปตลาดไข่มดแดงโลเท่าไหร่นะโซก
ตัวละหาร้อยครับผม
เฮ็ดจังไดบ่นี่
แง่เอาแล้วครับวันนี้
ว้ายคักป่านหยัง นี่นะครับนายพราน
ผ่านแซกครับเออมาซิกแซกกันได้ครับผมซิกแซกซิกแซก
ของเบิดเลยมันห่างไปเลย
ไม่บ่นิ่งปานใดครับมันบ่ถือเหล่าเขา
สั่นแรกไหม มันไม่ได้เติม
บอกว่าให้
นี่ครับมะแดงแง่ว่าสดๆร้อนๆ
ได้ครับนี่เรามานี่
อาหารชั้นสูงจ้ะ
ถุงผักถุงแหน่ครับ
สาวบ่ถึงกับมี
ไปไม่เลย
เตรียมไข่ก่อนขั้นตอนแรก แยกไข่ออกจากโตก่อนนะสวดโจโก้ว่าสันเข้าไป
ไปจริง
ไฟให้ปลาแดงครับ
วิดีโอปะเนี่ย
อืม
ก้อยไข่มดแดงครับ วิธีง่ายๆเลยมื้อเนี่ย
หัวหอมใส่แล้วเรียบร้อย
ข้าวคั่วห้วย
วันลาบเนื้อเลย
เอาวิ่งใส่ไข่นั่น
หมันก็เลยแง่ว่ะ
ต่อไปเป็น
บักพริกจังหน่อยอย่าใส่หลายเดี๋ยวลูกโซกมันสิกินบ่ได้
อืม
ทำนี้พอโต
แจ๋ว
โตมันบ่กินเผ็ดขาดบ่ได้พี่น้อง
ผงนัวครับผม
อายิโนโมโตะส่วนหนึ่งเต็มเต็ม
บ้านเพื่อนใส่ซ่อนซ่าซ่อนโตครับ บ้านผมใส่ซ่าไข่มุกครับผม
ๆเก็บค่าโฆษณาน้ำไอ้ไม้ให้มาให้ในเด้อนี่จักสองโหลค่าปลาแดกบ่ใส่บ่แซ่บ
เนี่ยครับปลาแดกไหม หลายกิโลมันจะกินนะ
อย่างยุ่ยๆแล้วสงสัยเราใส่ผงชูรสหลายอีหลีวะปลาแดกเรา
ยางเลย อย่างอย่างอย่าง
คนยากครับวันนี้คน
อันต่อไปโคเล่โคเล่
โอ้หอมสดไปเรื่องไฟป่ะล้างไม่อีก
ลืมสร้อยเขาบ่ถือเงินแล้วครับ
เรื่องไฟ
อืม
ยังเดี๋ยวว่า
นอกจากที่เขาถึงเงื่อนไว้ไปบ่ฮอดได้เลยนะครับช่วย
โอ้ล้างไปเตือนเลย
ใส่ถ้วยไว้ดีกว่าเนาะ
โอ้โหเอาเขียงเนาะ
ไข่มดแดงเขาหลายมันบ่จำเป็นต้องใส่หอมหลาย
นั่นน่ะ
เอาใส่ห้องไหนเนี่ยนี่
เดี๋ยวละมาซอยไปเลย
อืมหอมกับสีเหี่ยวๆแน่นอน
มันหลายมือ
ซื้อมาเตรียมไว้โดนแล้วนะ มันไม่ได้ไปแง่คือเขียนซื้อใส่ห้างมดแดงไว้นะมันก็เลยได้หลาย
อืมจิโกบันโคกเลยนะฮะ
เขียนซื้อใส่ห้างมดแดงไว้
ดวงเนาะ
อันนี้หากไม่ต้องกินครับ
ฮะ
บักแซกมันยังเอาออกมันบ่กิน
ออกแล้วเนาะขาอุ้ยดุยผิวดีเนี่ย
บอกเลือดนะครับ
น้ำตกไข่มดแดง
ตัวกันเลย
เกิดเพิ่มแดงน้ำตกป่ะ
ขาด ขาด
โอ้ยห้ามั้งเนาะ
ถ้าเดือดออกนี่
อืมขาดอีหลีนะ
ใส่ก็ได้ครับ
ถ้าเดือดออกที่ว่าห้านะอืมคุณตรวจใส่แล้วบ่ล่ะ
พอแล้วครับ ฟังเสียงอื่นน้ำได้เอาลวด
ผงนัวล่ะใส่ไปแดกกันนัวแล้ว
โอ้อย่างนี้ผักเออซองฝ่าเด้ซอยมันได้บอก
ซิมมานี่
ต้องฟังเลยบ่
ใบซองฝ่า ก็ผักกระโดน
เออจะไปกินกับดากหัวน่ะบ่บ่
อืมซิมพี่น้อง
เพาะเพาะ
Very good
นี่นี่กู
ยัง
ยัง อืมดอกนี่
ตัวอะไรเนี่ย
บ้า
พี่น้องเข้ามาแล้วมาแจกอ้วนหนึ่งพัน
มันนี้อย่าคุยนะครับ สดเอามันสิบ่เบิด
ตักโอ
อืม
บ้านเกือบร่วมไปร่วมกันเบิด
อืม
อะไรดิ
นี่ครับ อย่าคุยสดเอามันสิบ่เบิดอืม
นัว
ครับพอพอกินครับ.